เคยเจอป่ะว่าแบบเราตั้งเป้าหมายปีนี้แล้วสุดท้ายเราก็ทำไม่สำเร็จจนต้องย้ายเป้าหมายไปทำต่อในปีหน้า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องว่าแล้วเราจะมีการตั้งเป้าหมายยังไงให้มีโอกาสสำเร็จมากขึ้น แล้วก็สามารถลงมือทำได้จริง แล้วก็จบปัญหาที่ว่าเอ้ยเราตั้งเป้าหมายปีนี้ แต่ว่าเป้าหมายปีเนี้ยมันก็คือเป้าหมายของปีที่แล้ว เราจะมาคุยกัน Hi เรานนนะ แล้วก็ในช่องนี้เราจะมาแชร์สิ่งที่เราสนใจ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ฟิตเนส business การลงทุนอสังหา productivity อนิเมะหรือเรื่องต่างๆ เพื่อให้ว่าคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มสนใจทางด้านเนี่ยได้เอาเป็นแนวทางไปลองปรับใช้ดู เมื่อเราลอง search ง่ายๆใน Google ว่า New Year Resolution Failure Rate เนี่ย มันก็จะมีหลายเว็บขึ้นมา แล้วก็หลังจากที่เราไล่อ่านข้อมูลดูก็พบว่าอันนี้มันเป็นผลสำรวจจากประชากรอเมริกันนะ คนอเมริกัน 40%มีการวางแผนเป้าหมายตอนปีใหม่ แต่ที่น่าตกใจก็คือมีแค่ 9%เท่านั้นที่จะสามารถทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จได้ ซึ่งไม่แปลกใจเลยที่จะกลายเป็นที่มาของคำพูดที่ว่า 90% ของแผนปีใหม่นะจะล้มเหลว ถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้นที่เคยตั้งเป้าหมายปีใหม่ไว้ แต่ว่ายังทำไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเราก็เป็นแล้วก็มีคนกว่าอีก 90% เป็นเหมือนกัน มาดูตัวอย่างของนายนนท์ในอดีตกันว่าเขามีการตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้าง ลดน้ำหนักออกกำลังกายควบคุมอาหารเพื่อให้ได้มีซิกแพคฝึกภาษาอังกฤษตั้งใจเรียนเพื่อสอบเข้าคณะแพทย์ เก็บเงินให้มากขึ้น อ่านหนังสือให้มากขึ้น พอเรามาลอง analyze แผนของนายนนท์แล้วจะพบว่า 1 ก็คือไม่มีความชัดเจน ทั้งในเรื่องระยะเวลาว่าจะลงมือทำเมื่อไหร่ เป้าหมายจะสำเร็จเมื่อไหร่ ไม่มีความชัดเจนในเรื่องการลงมือทำด้วย ไม่รู้จะทำยังไงต่อ จะฝึกภาษาอังกฤษแล้วจะฝึกยังไงอะไรเงี้ยไม่ได้เห็นความชัดเจนในเป้าหมายนั้น อย่างที่ 2 ก็คือ track progress ไม่ได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญเลย มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามี motivation ในการทำต่อๆไปเป็นระยะเวลานาน ของนายนนท์เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจะดูว่าเราพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหน และเราจะไปถึงจุดอีกไกลแค่ไหนกว่าเราจะไปถึงจุดสิ้นสุด You can improve what you can measure ก็คือคุณไม่สามารถพัฒนาอะไรที่คุณวัดไม่ได้ นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องตั้งเป้าหมายให้ดีตั้งแต่แรก การตั้งเป้าหมายที่ดีจะนำไปสู่การวางแผนที่ดี แล้วก็การวางแผนที่ดีจะนำไปสู่การลงมือทำได้จริง แล้วก็สามารถทำเป้าหมายให้สำเร็จได้ดีขึ้น คำกล่าวของเบนจามินแฟรงค์บอกว่า if you fail to plan you are planning to fail ก็คือถ้าคุณล้มเหลวในการวางแผน มันก็เหมือนกับว่าคุณวางแผนที่จะล้มเหลว เราจะมาทำความรู้จักกับ Smart Goal กัน Smart Goal เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่มีมานานละ เป็นคอนเซปต์ไอเดียของคุณจอร์จดอแลนตั้งแต่ปี 1981 โดยตัวอักษรที่มาประกอบกันเป็นคำว่า Smart เนี่ยเป็นตัวย่อของแต่ละส่วนที่ควรมีในเป้าหมายของเรา ได้แก่ SMART S Specific ความเฉพาะเจาะจง M Measurable สามารถวัดผลได้ A Achievable สามารถทำให้สำเร็จได้จริงตามทรัพยากรหรือว่าความสามารถที่เรามี R Realistic ก็คือเป้าหมายนั้นอยู่ในความเป็นจริง แล้วก็เกี่ยวข้องกับตัวเรา T Time bound หรือว่า time base ก็คือมีระยะเวลามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าใครสนใจเพิ่มสามารถหาอ่านได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปเลย เขาจะลงรายละเอียดเยอะกว่า แต่ว่าในคลิปเนี่ยเราจะลองเอา SMART Goal เนี่ยมาใช้จริงเลย แล้วก็จะลองเพิ่มหัวข้อบางอย่างที่เราจะใช้ทบทวนกับตัวเอง เพื่อวางเป้าหมายให้เราสามารถเห็นความเป็นมาขั้นตอนการลงมือทำแล้วก็วางแผนเผื่อในอนาคตไว้เลย ซึ่งมันจะช่วยให้เราเห็นภาพกว้างๆของเป้าหมายได้ดีขึ้น ก็เดี๋ยว template ที่เราใช้จะเป็น template ของแอป Notion ใครสนใจก็โหลดไปใช้ได้เลย เราจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างให้ เป้าหมายที่เราจะตั้งก็คือจะเป็นเป้าหมายที่เราคิดจะทำจริง ๆ เลย ไม่ใช่ตั้งมาเพื่อจะอัดคลิปเดียวแต่ว่าแผนจะทำจริงๆ อย่างแรกเราเปิด template มา ถ้าเกิดใครไม่มีแอปก็เอากระดาษอะไรมาเขียนมาจดตามไปเลยก็ได้ อย่างแรกก็คือความฝันเราคืออะไร ในขั้นนี้ก็จะเป็นการวาดฝันอาจจะลอยๆ ไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร มันเป็น dream life ของเราว่าเราต้องการจะเป็นแบบไหน เราจะมาลงในด้านฟิตเนสของเราก็คือ จากนั้นคำถามต่อไปก็คือทำไมเราถึงอยากทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริง ขั้นนี้ก็จะเป็นการ list ออกมาว่าทำไมเราถึงอยากทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริง ยิ่ง why เรา strong มากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีเหตุผลที่ต้องลงมือทำเป้าหมายนั้นมากยิ่งขึ้น มีโอกาสทำให้เป้าหมายสำเร็จมากขึ้น จากนั้นขั้นต่อไปก็คือเราจะมา set SMART goal ละ ก็จะมีคำถามที่มันจะช่วยให้เราถามตัวเองเพื่อช่วยให้เราชัดเจนกับเป้าหมายมากขึ้น สรุป SMART Goal ของเราก็คือการ lean ลดไขมันออกจนเหลือ 10% ของ Body Fat เป็นการเอาน้ำหนักออก 5 กิโลจาก 75 ไปถึง 70 ภายในระยะเวลา 3 เดือน ผ่านการสร้าง calorie deficit ด้วยการคุมอาหารกับการเดินให้มากขึ้น แล้วก็รักษามวลกล้ามเนื้อด้วยการ weight training อันนี้ก็คือเป็น SMART Goal ของเราคำถามต่อไปอันนี้สำคัญก็คือกิจวัตรอะไรที่เราต้องสร้างเพื่อให้เกิดกับตัวเราเพื่อทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จ คำถามต่อไปก็คือถ้าเราไม่สำเร็จเราจะแปลกใจแค่ไหน คือเราอ่ะเป็นคนออกกำลังกายมาในระดับหนึ่ง คือไม่ใช่เพิ่งเริ่มออกกำลังกาย ดังนั้นเราคิดว่าถ้าไม่สำเร็จก็น่าจะแปลกใจเยอะหน่อย 7 ข้อต่อไปก็คือ 3 เหตุผลที่จะทำให้เราไม่สำเร็จ ก็คือข้อนี้จะเป็นการบังคับให้เราคิดออกมาเลยว่า มันจะมีเหตุผลอะไรที่จะทำให้เราทำ เป้าหมายไม่สำเร็จ เป็นการคิดไว้ล่วงหน้าเลย แล้วเราจะมีวิธีการจัดการอุปสรรคเหล่านั้นยังไง ก็ และนี่ก็คือตัวอย่างการตั้งเป้าหมายของเรา ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็น template ช่วยให้เราได้คิดถึงเป้าหมายเราในรายละเอียดมากขึ้น ก็หวังว่าใครที่ดูอยู่ตรงนี้จะได้ลองเอาไปปรับใช้กันดู คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากติดตามเราตามช่องทางต่อไปนี้ได้ด้วยนะ ตึ้งไปละ บ๊ายบาย